ระหว่างการเดินทางเยือนประเทศจีนของนายกรัฐมนตรีคุณแพทองธารชินวัตรระหว่างวันที่ 5 จนถึงวันที่ 7 กุมภาพันธ์ นอกจากจะได้พบปะกับผู้นำระดับสูงอย่างประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนแล้วนะครับ ก็ยังได้พบปะกับผู้นำของภาคเอกชนอย่างน้อย 2 รายที่เป็นรายใหญ่ ๆ เลยก็คือ Hisense ซึ่งเป็นคนทำสินค้าที่เกี่ยวข้องกับเครื่องใช้ไฟฟ้า วัสดุอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ รวมไปจนถึงเสี่ยวมี่ซึ่งเป็นผู้ผลิตอุปกรณ์โทรศัพท์มือถือ และก็อื่นๆ อีกมากมายที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ นายกรัฐมนตรีมีการพูดคุยมีการขอบคุณทาง Hisense ซึ่งเพิ่งจะประกาศการลงทุนตั้งโรงงานการผลิตในประเทศไทย แล้วก็หวังว่าจะมีการเดินทางจะมีการลงทุนในประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นไปกว่าเดิมด้วย ผู้บริหาร Hisense เนี่ยเขาประกาศตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าเขาจะตั้งโรงงานผลิตในประเทศไทย แล้วก็ใช้เป็นฐานในการผลิตออกไปยังต่างประเทศด้วย ทั้งในเครื่องใช้ไฟฟ้าประเภทอื่น ๆ จะเริ่มต้นจากเครื่องการผลิตเครื่องปรับอากาศ และก็ขยายไปอย่างอื่นอย่างเช่น เรื่องของตู้เย็นและก็เสื้อผ้า ส่วนทางฝั่งของผู้บริหารของเสี่ยวมี่เองก็มีการพูดคุยกันนะครับ แล้วก็ทราบว่าเสี่ยวมี่เนี่ยได้รับการส่งเสริมการลงทุนจาก BOI แล้วนายกรัฐมนตรีก็คาดหวังว่าเสี่ยวมี่จะพิจารณาให้ไทยเป็นฐานในการผลิตที่สำคัญ หรือว่าพัฒนาห่วงโซ่อุปทานในประเทศไทยเพื่อสนับสนุนอุปกรณ์ต่างๆ ทั้ง IoT และอุปกรณ์อัจฉริยะในประเทศไทยตามไปด้วยนะครับ ซึ่งทางผู้บริหารของเสี่ยวมี่เองก็มีการพูดถึงเรื่องของยอดขายของรถยนต์ไฟฟ้าที่เปิดตัวไปในเดือนมีนาคม 2567 ที่ผ่านมา เปิดตัวไปแล้วและยอดขายก็ทำได้ดีมากนะครับ BOI เองก็มีการเชิญชวนให้เสี่ยวมี่มาตั้งโรงงานผลิตรถยนต์ไฟฟ้า หรือว่ารถยนต์ EV ในประเทศไทยรวมถึงกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับ R&D หรือวิจัยและพัฒนาของรถ EV ในประเทศไทย เพื่อให้มีการส่งมอบทั้งเรื่องของเม็ดเงินลงทุนรวมไปจนถึงเรื่องของ เทคโนโลยีและก็โน้ตฮาวต่างๆ ให้กับประเทศไทยด้วยครับ